บางทีเราอาจไม่ต้องทำอะไรเลย แค่ยืนนิ่งๆ มองปลาว่ายอยู่ตรงหน้า แล้วจะรู้ว่าการพักผ่อนคือการได้อยู่กับปัจจุบันอย่างแท้จริง
ว่าไงคนเก่ง
ที่นี่ วังปลา ศูนย์ศิลปาชีพบางไทร ความงดงามแห่งสายน้ำในพระมหากรุณาธิคุณ ในโลกใต้น้ำแห่งนี้ไม่มีเสียงรบกวน ไม่มีความวุ่นวาย มีเพียงความสวยงามที่แผ่วเบา ที่ค่อยๆ แทรกซึมเข้าสู่หัวใจ การมองปลาว่ายไปมาในอุโมงค์ใส ราวกับได้มองเห็นความคิดของตัวเอง ที่กำลังล่องลอยอยู่ในสายน้ำ บางตัวแหวกผ่านไว บางตัวเคลื่อนไหวช้า เหมือนจังหวะของชีวิตที่มีทั้งเร่งรีบและผ่อนคลาย แต่ไม่ว่าจะหมุนเวียนไปทางไหน สุดท้ายแล้วก็กลับมาสู่ความสงบเสมอ วังปลาแห่งนี้จึงไม่ได้เป็นเพียงแค่แหล่งเรียนรู้เกี่ยวกับสายน้ำไทย แต่คือที่พักใจที่เปิดให้เราได้วางสิ่งที่หนักอึ้งไว้ชั่วคราว แล้วปล่อยใจให้ไหลไปตามสายน้ำแห่งพระมหากรุณาธิคุณของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง ผู้ทรงสร้างสถานที่แห่งนี้ขึ้น เพื่อให้ความรู้และความสงบงามแก่ปวงชน และยังเป็นสัญลักษณ์แห่งพระเมตตาที่พระองค์ทรงห่วงใยและทรงริเริ่มแนวคิดอนุรักษ์พันธุ์ปลาเพื่อให้ประชาชนได้ตระหนักถึงคุณค่าของสายน้ำและสิ่งแวดล้อมที่นี่จึงกลายเป็นแหล่งเรียนรู้ทางธรรมชาติ สถานที่พักผ่อนของครอบครัว และจุดหมายของนักท่องเที่ยวที่ต้องการสัมผัสความสงบใจกลางอยุธยา